สวัสดีครับ ผมพ่อมด JK นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องของขวัญที่ผมได้รับมาเมื่อวานเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ ลูกสาวซื้อให้ นะฮะลูกสาว <laughs> ลูกสาวสองคนเขา รวมเงินกันซื้อแชร์เงินกันซื้อนะครับเขาก็แบบว่า อยากซื้ออะไรให้พ่อเขาบ้างนะครับ เพราะว่า พ่อดูแล พวกเขาทุกอย่าง นะครับ แล้วมันเป็น ของตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับเขาซื้อตัวนี้มาให้ นะฮะ นี่ครับเป็น สว่านไร้สายนะครับตัวนี้หนึ่งตัว กับ เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนสกรูไดเวอร์ครับอ่าเป็นไขควงบ้านเรานะเรียกเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะปกติเราจะใช้มือไขนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว เป็น ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นะมันก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับแล้วผมคิดว่าตอนเนี้ย หลายๆบ้านก็มีติดบ้านกันแล้วนะครับส่วนที่นี่นะฮะที่อเมริกาเนี่ยทุกบ้านแทบจะทุกบ้านเลย ทุกบ้านเลยนะครับมี นะฮะหรืออาจจะมีมากกว่านี้หรืออาจจะ เป็นรุ่นที่มันดีกว่านี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมรุ่นนี้แบรนด์นี้นะครับก็คือ อยู่ในระดับ ล่างถึงกลาง นะ และยิ่งเป็นรุ่นนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้พิเศษไม่ได้ ดีอะไรมากมายไม่ได้ perfect นะครับไม่ได้เหมาะสำหรับงานหนัก ก็มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับยกตัวอย่างอย่างเวลาผมใช้ติดผ้าม่านผ้าม่านที่ผมติดนะฮะล่าสุดจริงๆแล้วที่มันมีคู่กันเนี่ยมันมีที่มาที่ไป นะครับสว่านตัวหนึ่งเอาไว้เจาะน้ำร่องนะครับพอเจาะน้ำร่องเสร็จเราก็ใช้ตัว ตัวน็อตสกรูเนี่ย อัดเข้าไปแทนนะครับมันจะง่ายต่อการใช้งาน และเดี๋ยวเรามาแกะ กล่องกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับข้างใน สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น วี ยี่สิบ นะฮะ เป็นแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เท่าที่ผมรู้มานะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ลิเธียมไอออนเนี่ยก็คือคุณสมบัติของมันนะครับ ยกตัวอย่างเวลาเราใช้งานนะครับถ้าเป็นเป็นแบตเตอรี่ธรรมดา เป็นถ่านธรรมดาเวลาไฟมันเริ่มอ่อน มันก็จะ แรงไม่จะเริ่มน้อยลงนะแต่ว่าตัวเนี้ย แรงจะไม่น้อยลงนะครับต่อให้ไฟเริ่มอ่อนก็ ความแรงของมันยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ในการชาร์จ ชาร์จเต็มเร็วแล้วก็ใช้งานนาน นะครับเท่าที่ผมรู้มานะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ความแรงของมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะถ้า ถ้าเท่าที่ผมอ่านถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ รอบ ผม น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการใช้งานโดยทั่วไป โอเค สวยงามนะครับนี่เป็น สว่าน สามารถปรับได้นะครับปรับระดับ นะครับ ปรับ เข้าออก โอเคนะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากได้อยู่แล้ว โอเค อันนี้หนึ่งตัว ในนี้มีกระเป๋าให้นะครับเป็นกระเป๋าใส่พวกนี้ ตัวนี้ โอเค สวยงาม อืม ใช้ได้ <laughs> ถูกใจผมเลย มีติดบ้านไว้นะครับดีมาก อ่าตัวนี้เป็นแท่นชาร์จ นี่ครับเป็นแท่นชาร์จ ก็มีคู่มือการใช้งาน ของทั้งสองตัวนะครับ อ่ามีแถมตัวนี้มาให้ เป็นหัว สกรู แล้วก็ แบตเตอรี่ หนึ่งอัน ตกใจ <laughs> คิดว่าคิดว่ามีแค่อันเดียว โอเค ทั้งหมดก็ ในกล่องนี้นะครับมี มีตัวนี้นะครับสองตัวนะครับ นี่ มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ มี ตัวชาร์จหนึ่งอัน มีคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็มีกระเป๋า นะฮะ เดี๋ยวเรามาอ่านคู่มือการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ในนี้จะมีไฟด้วย โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ตัวนี้ เอาออกค่อนข้างที่จะยากนิดนึง โอเคได้แล้ว ก็ตัวนี้ ก็ถูกใจนะครับสำหรับ ของขวัญวันคริสต์มาสก็ต้องขอบคุณลูกสาวด้วยนะครับ ที่ ร่วมกันซื้อ ชุดนี้ให้นะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ลูกสาวซื้อให้ นานๆลูกจะซื้อให้ทีหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้จริงๆเขามีรายได้กันแล้วนะครับ ทั้งสองคนอย่างพี่เบนเนี่ย ได้ทำงานที่ร้านอาหารไทยแถวบ้านนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เขาก็ได้รับ เงินเดือนของเขา เขาก็ดีใจนะฮะที่พอเขาได้ทำงานแล้วเขาได้รับเงินที่มัน ค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่เมืองไทย นะครับ เวลาเขาได้รับเงินมาเขาก็หายเหนื่อย เราก็เป็นกำลังใจให้เขานะครับ เวลา เวลาเขากลับมาบ้านนะครับ ผมก็จะคอยถามเขานะครับ ว่าจะเหนื่อยไหมอะไรไหมได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็บอกว่า คือทำไปเถอะลูกมันเป็นความรู้ มันเป็นวิชาติดตัวนะครับ เราทำไป และส่วนน้องแบมเนี่ยก็ ทำร้านเดียวกันนะครับ แต่ทำเป็นพาร์ทไทม์นะ เพราะว่า น้องแบมต้องมีเรียนด้วย ก็ทำแค่วันศุกร์วันเดียวนะครับทำไม่กี่ชั่วโมง ครับเขาก็พอมีรายได้ของเขากันทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ก็เนี่ยแหละฮะ ซื้อให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจต่างๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ